ใส่แล้วจ้า
อากแตกอ่ะ อันนี้คือมาตอบคอมเมนต์หรืออะไรฮะ
สองไว้แต่กูบอกว่ามันได้อีกอย่างหนึ่งว่าหนูไปเน้นรายได้ถูกปะ คุยแล้วก็ใช่ไหม จ๋าเราส่งหนูเน้นเรื่องรายได้ใช่ไหมจ๋า เจ๋งเรา เราเราเน้นรายได้เหรอเอ ใช่ครับ แนนซี่ทำไมแนนซี่เน้นรายถ้าแนนซี่เน้นรายได้อะแนนซี่ต้องเอาเป็น
ก็อาจจะไม่ไอพอดจะเลอะเทอะ
กูเห็นหลายรอบ
ลิฟต์มันเข้าด่วน ผมไม่ได้หยิบมา
อะไรปะไม่มีอ่ะ
ไอ้หนูหนูไอ้เนี่ย
แนนซี่
แปดแปดแปด
เฮ้ย เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ได้ยินแล้วมึง ก็คงพูดถึง business model
อันนี้อันนี้ธุรกิจน่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจ
อุ้ย คนดูเยอะเกินดูเลยครับเนี่ยดูไอ้ไปใช่ไหม
ไม่ดูอ่ะ ไม่เอา
อ่ะมึงอยากไลฟ์สดมากใช่ไหมอ่ะมึงไลฟ์เลย
สวัสดีครับทุกคน ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาใหม่ ทำดีๆไม่ไม่ไม่ทุกคนเรานี่
ใครอ่ะ อะไรอ่ะ
ไหนให้อาจารย์คุยขอคุยกับอาจารย์แบบ ใช่ อาจารย์มาเรามาคุยกัน คนดูสามร้อยเรามาคุยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวกูเป็นมะเร็ง
ไม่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 กดครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อจารย์เอิร์ธค่ะว่าไงคะ
ชื่ออาจารย์เอิร์ธใช่ไหมสอนวิชาอะไรครับ
สอน จี อี ค่ะ
จี อี เขาบอกว่าวิชานี้แจกแจก F ง่ายแจก เขาบอกแจก F ง่ายจริงไหมครับ
ไปเออก็ถ้ามือมันลั่นก็โดนเหมือนกันนะ
อุ้ยมือแต่ผมส่งงานครบทุกวิชาเลยครับ
ได้ได้ได้แจกแจก F เอ้ยอ๋อส่งงานครบแจก
อ๋อ
A
อย่าอย่าแจก F นะครับ โอเคไปแล้วนะครับทุกคน คนดูตั้งสามร้อยเนี่ย
อุ้ยตายแล้วโอ้นี่ก็เราเป็น
ไม่ใช่คนนี้ อันนั้นน่ะเรา
ส่องเข้าไว้เขาก็จะเป็นมะเร็ง ลูกจ๋ายังไงต่อ
นั่นเขาเรียนบ่อยเข้าเข้า อะไรเอาไปคุยกับอาจารย์ เขาเขา ขอ ผมเข้าเรียนครบเสมอทุกคาบไม่มีขาดครับ ไอ้เพื่อนมาเรียนชานมกินแล้วด้วยกินแล้วครับได้กินชานมแล้ว
เดี๋ยวก็ได้อยู่
ตอนไหน
เขาใหญ่
โอ้
สัตว์เลยสุดท้ายก็ไม่ได้ทำไมกลุ่มมันก็แบบนี้วะไม่รู้ว่า
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะไปแล้วนะครับทุกคน ข้างบนเมื่อกี้คุยอะไรกันนะครับ ข้างบนเมื่อกี้คุยอะไรกันนะครับ แล้วนะทุกคน ข้างบนเมื่อกี้คุยอะไรกันนะครับ ข้างบนเมื่อกี้คุยอะไรกันนะครับ ไปแล้วนะทุกคน ข้างบนเมื่อกี้คุยอะไรกันนะครับ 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 คนคนอื่นเขาออกจากวอลกันหมดแล้ว
คือวิ่งออก
โอ้
อ่ะสัมภาษณ์ณนนท์กันนะครับมาวันนี้
ไม่ครับ จะปิดอุ้ยคนเหลือร้อยห้าสิบสามแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ไม่สัมภาษณ์ณนนท์กัน
บ๊ายบาย
สัมภาษณ์ณนนท์
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ครับ บายทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ไม่สัมภาษณ์ณนนท์
แต่พอมึงไปอยู่ตรงหิมะโอ้โห